อ่า ทั้งหมดสิบสี่เหรียญห้าสิบเซนต์เอาอีกแล้วพี่ สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Gusอีกแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Killer at the Shop หรือว่าฆาตกรในร้านขายของนั่นเอง ก็ไม่มีเกมอะไรจะเล่นนะนะ มันตันไปหมดแล้วว่าแล้วทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย การการจะบิ้วเสียงให้มัน น่ากลัวนี่มันยากนะเว้ยแล้วร้านขายของตู้กระจกมันทึบขนาดนี้เลยเหรอ ซิกอีเลเว่นโคตรเจ๋ง เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไร หรือว่าหูแว่ว โอเค ภารกิจของเรา เฮ้ย คลิปนี้จะทำเสียงอย่างนี้ตลอดทั้งคลิปเลยเหรอวะเนี่ย เออ น่าสนใจดีนะ ลองดูนะ เออ ภารกิจที่เราต้องทำนะครับ ซื้อของที่เราต้องการ หกชิ้นน่ะ เข้าร้านกันเลย โอ้ย ร้านแบบนี้เอ้ย อันนี้มันเสียงหล่อนี่หว่า ร้านแบบนี้ทำไม เกม horror ส่วนใหญ่ร้านถึงเป็นอย่างนี้ล่ะครับ ผมเล่นเกม ในผมเล่นเกม อี จี โอ หลายใน อี จี โอ หลายเกมอ่ะ พวกเกมผีผมก็เห็นร้านอย่างนี้ตั้งประมาณสี่เกมแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกว่าจะสี่เกมนะ เห็นร้านขายของแบบเดียวกันเลย แบบนี้เป๊ะๆเลย คุณลุงก็หน้าเดิมเหมือนเดิม บางเกมก็เปลี่ยน โอเค เราต้องซื้ออะไรฮะ เหลืองๆนี่หรือเปล่า ไอเนี่ยผมเดาออกเลยพิซซ่า เอ้า เปิด มันจะมีเกมหนึ่งต้องซื้อพิซซ่านี่ออกไป ผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย มันก็จะไอ้นี่หน่อยนะ <coughs> มันก็จะอย่างนี้หน่อย ก็จะไม่อยากแหกปากตะโกนอะไรมากอะนะ เฮ้ย นี่อะไรอะ ก็ผมไม่สบายก็ไม่อยากพูด ห้องน้ำห้องนี้มันมีเกมหนึ่งมันจะเป็น something นะฮะ เกมนี้เปิดประตูไม่ได้ อุ้ย แต่ทะลุได้นะครับ แล้วมันจะมีผีอยู่ในนี้ป่าวะเนี่ย แล้วฆาตกรที่ว่าคืออะไร หรือว่าจะเป็นคุณลุงคนนั้น เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไรเอ่ย ตกใจนี่ โอ้โห คุณพี่ วิ่งนี่ขนาดไม่สบายเนี่ย เฮ้ย กดได้ด้วย โว้ว อันนี้คืออะไรอะ กาแฟอะ โอเค ที่จริงถ้าจะทำให้มันเร็วมันก็เร็วได้นะครับ วันนี้วันพฤหัส เอ้ย ถ้าที่จริงถ้าทำให้มันเร็วมันก็ทำเร็วได้นะ แต่เราจะลีลาทำไม เอางี้ดีกว่า โอเคห้าแล้วอันสุดท้ายผมว่าโดนผีหลอกแน่เลยนะครับ เฮ้ยแต่เกมนี้ไม่มีผี ชื่อเกมมันก็บอกอยู่ว่าเป็นฆาตกร killer อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะที่มันจะหลอกเรา ที่มันจะมาฆ่าเรา ผมพูดเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ก็วันนี้วันที่ผมอัดก็เป็นวันพฤหัสอีกแล้ว ไอคลิปโจรเราอัดวันพุธ คลิปนี้เราอัดวันพฤหัส เราจะตัดทันไหมล่ะครับเดี๋ยววันนี้ ถ้าไม่ทันยังไงผมก็ไปลงวันจันทร์นะ ก็เอ่อคลิปนี้ก็น่าจะลงวันสงกรานต์แหละ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์ไอ เสียงอะไร เสียงเพลงดับทำไมอะ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้าเลยนะครับทุกคน ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ก็คลิปนี้น่าจะได้ลงสงกรานต์แหละครับก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคน เฮ้ ไอ้นี่อะไรแฟบเหรอไม่ใช่แฟบไม่ได้อยู่นี่ถ้าผมกดไปเนี่ยผมอาจจะโดนฆ่าข้างหลังเลยก็ได้นะครับไฟอย่าดับก็ อ๋อแล้วต้องไปจ่ายตังค์อีก เฮ้ยไอ้ร้านอย่างนี้ชอบไฟดับนะ ลืมคิดเลย เฮ้ย มีอะไรอีกไหม ไม่ อ่าทั้งหมดสิบสี่เหรียญห้าสิบเซนต์ เอาอีกแล้วพี่ เอาจริงนะเนี่ย เนี่ยไอเกมนี้มันชอบปิดไฟอ่ะไม่ชอบเลย อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยมีไฟฉายคุณเพียวสวยดิเอาเข้าไงอ่ะ นายหยิบหยิบไฟฉายให้หน่อยดิ นายหยิบไฟฉายให้หน่อยดิเฮ้ย นั่นไม่เคยเกิดขึ้น อะไรอ่ะไฟดับอ่ะนะไม่เคยเกิดขึ้น เฮ้ยพี่อย่ารีบไปดิ โอเคอยู่อยู่ที่นี่ก่อนนะฉันจะไปตรวจสอบไอ้ ไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรวะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโอเคผมกำลังจะโดนแทงในไม่ช้าครับ เอ้ยแต่เรายังไม่ไปหยิบไฟฉายก็แสดงว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเราหยิบขึ้น ว้าว ว้าวว้ายเดี๋ยวเดี๋ยว เอา bad ending เฮ้ยมีสี่ฉากจบครับ สวยดีครับทีนี้ผมอยากได้ไมค์ดีๆมากเลยผมอยากแบบว่าตะโกนดังๆอยากว่าบูทไมค์แตกๆระเบิดระเบิดอะหรือว่าตูม แต่ไมค์ผมมันทำไม่ได้ไมค์ผมเสียงดังเสียงดังปุ๊บมันจะ เสียงมันจะเบาอะดังยังไงมันก็เบาให้อะยิ่งดังยิ่งเบาด้วย ขาดอะไรกัน อ๋อนี่ไง เอ๊แคชเชียร์ มีอย่างอื่นอีกไหม ไม่ ทั้งหมดสิบสี่เหรียญห้าสิบเซนต์ครับ นั่นไม่เคยเกิดขึ้น อยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปดูที่ไอ เครื่องมันเรียกว่าเครื่องอะไรวะเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อ่ะพอผมเก็บนี่ใช่ปะ ผมต้องรีบวิ่ง จ้า เออ ไม่ทัน ก็เมื่อกี้ไปที่รถแล้วไง หรือเราขึ้นผิดฝั่งเหรอ และ ending เหมือนเดิมครับ โอเค speedrun ฮะ หยิบเล เลเสร็จไอเนนนนไอนี่อะไรวะโอเคไป เกมเร็ว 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 ขอซดน้ำก่อน มีอย่างอื่นอีกไหม โอ้ยรู้แล้ว รู้แล้ว ไฟดับ เออ โอเค โอเค ไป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  จำ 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 ซับ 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 กลับบ้านปลอดภัยอ่ะโอ้ยเลยครับจะบอกให้หลบก่อนเดี๋ยวมี jump scare เอาบ้านเหลี่ยมเลย อุ้ย นี่ไง เจอฆาตกรแล้ว อย่าหันมานะ Good ending แต่ฆาตกรมันรู้บ้านแล้วนะ มันจะกู๊ดจริงเหรอ ฉากจบที่สามกับสี่ผมว่าน่าจะต้องเข้าไปที่ห้องไอ้นั่นวะ ห้องอะไรนะ ห้องที่ที่เจ้าของร้านมันเข้าไปอ่ะ น่าจะต้องหากุญแจตอนไฟดับอ่ะ หยิบไฟฉาย ถ้าหยิบไฟฉายมาก็น่าจะตายผมว่า เพราะโดนไอ้ฆาตกรมัน กุชิเบโฮ ไซไซโนคุมิรู้แล้ว รู้แล้ว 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 เดินไปไหนอะ เฮ้ย ออกจากร้านไม่ได้ เฮ้ย หรือว่าในห้องน้ำจะมีผี เฮ้ย หรือว่าเราแอบได้ หากุญแจก่อนดิ มันล็อกอะ มันล็อกอะ ต้องหากุญแจว่ะ กุชิเบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว เย่เย่ เช็คที่เอว ลองไงต่อวะ ต้องต้องไปไหนต่อ กินหมากฝรั่งเหรอ แล้วอาจจะมีฉากจบที่แบบว่ากินหมากฝรั่งท้องแตกตายอะไรเงี้ย แบบว่ากามกามแตกอะเคี้ยวกามแตก หรือว่าเราจะต้องซดกาแฟ เอ้ย ตาแข็ง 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 รีบจบดีกว่า รีบจบดีกว่า แล้วทำไงฮะ สมมติเนี่ย แอบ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 ได้ดิ ไม่ได้ รู้ได้ไงวะเนี่ย แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ หรือว่าเราจะเดินกลับบ้าน แบบว่าไม่ซื้อละได้ปะ ต้องเล่นยังไงวะเนี่ย ต้องมาหาฉากจบอีกแล้ว เอ้ย เบื่อจังเลยเว้ย เฮ้ย อาจจะต้องมี Secret Ending นะ แล้วประตูมันล็อกผมต้องหาจากไหนอ่ะ อาจจะต้องหานอกร้านก่อนนะ เพราะว่าหาตอนไฟดับแล้วหาตาแตกเลย เกมกระโดดไม่ได้ ตรงนี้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 สวัสดีจ้า มาสี่รอบแล้ว มาสี่รอบแล้วซื้อเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ไอ้หนุ่มเอ้ย ไอ้หนุ่ม ไอ้ฉากจบที่สามนี่มันทำยังไงวะ ไอ้พอพอไอ้หนุ่มหนุ่มไอ้ ยายถามหน่อยดิมี มี มีถุงยาง ร้องไปไหนอะ ออกจากร้านปุ๊บเพลงดับปั๊บเลยเฮ้ยเราขับรถกลับได้เลยปะ เราไม่จ่ายตังค์กับปล้นอะไรเงี้ยหรือว่าเราต้องเดิน วิ่ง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 ไปไปไป เฮ้ยผมว่าใช่ใช่แน่เลย โอ้ดีเลย เฮ้ย แปลว่าอะไรอ่ะ เอา ไอเดินแจบ มาสับต่อเอาแบดเอ็นไอ้นี่ก็นับเป็นแบดอีกแล้วเหรอ มีอะไรตกอยู่ไหม ที่พื้นอะไรเงี้ยพวกกุญแจตกอ่ะ มีมีไหมมีไหม โย่สวัสดีเพื่อน ไอ้นี่ไงกุญแจโอ้โหวางอยู่ข้างๆกันเลย ไอ้กลัวมันนะมา jump scare มากเลยครับ ผมกลัวมันมา jump scare ไอ้คนดูจ้องเพ่งตาแตก <gasps> กลัวมากมั้งกลัวมากมั้ง ไป เฮ้ยอ่ะ นั่งดูทีวีแล้วจอก็ซ่าแล้วอยู่ๆเกมก็เด้ง แล้วเมื่อกี้มีไวรัสอะไรเข้าป่าวะเฮ้ยเกมนี้มันมีไวรัสป่าวะเข้าไปลองใหม่ดิ ยิง เนี่ยเป็นเงี้ยอะไรวะเนี่ย Thanks for โอเค อ้าวแล้วทำไมครั้งนั้นเราเด้งออกวะ เมื่อกี้คือฉากจบที่จริงเหรอเขียนว่า true ending โอเคถึงแล้วไปไหนต่อต้องทำอะไร มันต้องมีอะไร เฮ้ยต้องกินอะไรเฮ้ย ทำไมมันเหมือนขนมไทยจัง ไอ้นี่ตะวันวะเนี่ยไอ้เหมือนตะวันเลยเว้ยเฮ้ยเนี่ยว่าน่าจะมีผมว่านะไอ้ฉากจบที่สี่อ่ะมันน่าจะเป็น Secret Ending เพราะว่าทุกเกม horror เงี้ยมันต้องมี Secret Ending อยู่แล้วผมว่าน่าจะเกี่ยวกับไอ้หมากฝรั่งอ่ะแล้วน่าจะต้องกินเยอะๆแล้วต้องตาย ไม่ก็กาแฟ ผมว่าไม่น่าได้วะเฮ้ย เราไปกินกาแฟเราดีกว่า ใจ นี่ไงเจอแล้วตายเลย อยากกินกาแฟเยอะเป็นเด็กเป็นเล็กอะอยากกินกาแฟเด้ออ่ะตายแล้วไงต่ออะพี่ Secret Ending ชัวร์ Coffee Ending what the fuck ไม่ใช่ Secret แต่เป็น Coffee โคตรเจ๋ง เจอกันสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ <coughs> เละ อะเฮอะเฮ